มินพีชญาเปิดตัวเฟ้นกลางอีเวนต์ตกใจหน้าคล้ายพระเอกคนนี้ เปิดตัวเฟ้นหนุ่มนักธุรกิจกลางงานอีเวนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกดังมินพีชญา เฟ้นหนุ่มคนนี้มีนามว่าเควินเป็นนักธุรกิจและเป็นเพื่อนเก๊งเดียวกันรู้จักกันมานานถึงสิบสองปี แล้วหนุ่มคนนี้ที่บ้านมินก็รักและเอ็นดูเหมือนเป็นลูกชายอีกคนแถมยังเล็งงานเรื่องงานแต่งเอาไว้ แล้วด้วยเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีโดยในอินสตาแกรมของมินได้โพสต์บรรยากาศในงานอีเวนต์และมีช่วงที่เฟ้นหนุ่มหอบช่อดอกกุหลาบมอบให้บน เวที หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเฟ้นคลับต่างบอกเข้ามาคอมเมนต์ทักด้วยว่าหนุ่มเควิน หน้าแอบคล้ายกับหมากปรินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย